แน่นอนครับในเรื่องของการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยที่ภาคเหนือครับตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องของการฟื้นฟู
อืม
ในส่วนของการล้างดินโคลนต่างๆนะฮะหลายคนก็เริ่มทำความสะอาดแล้วก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติต่อไปครับล่าสุดทางกระทรวงมหาดไทยครับก็มีมาตรการเข้ามาดูแลแล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากอุทกภัยที่ภาคเหนือมีการจ่ายเงินครับจ่ายเพิ่มด้วยสำหรับการทำความสะอาด
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม อนุมัติเพิ่ม
กวาดล้างดินโคลนต่างๆครับให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยครั้งนี้
ค่ะ
10,000นะ
ใช่แต่อันนี้เป็นคนละก้อนกับในเรื่องของการเยียวยา
เยียวยา 9,000 รอบเหมา
9,000 บาทก็อันนี้ได้เพิ่มได้เพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่ากระทรวงมหาดไทยได้มีการเสนอค่าล้างโคลนและดินสำหรับผู้ที่ประสบภัยหลังคาเรือนละ
ครับ
10,000 บาทเพื่อให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วโดยเรื่องนี้คณะรัฐมนตรีไม่ต้องอนุมัตินะคะอันนี้เป็นการแจ้งเพื่อทราบ
ครับ ครับ
ซึ่งเงินส่วนนี้เป็นเงินคนละก้อนกับเงิน 9,000 บาทที่เป็นเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยที่ครม.ได้อนุมัติใช้เงินกว่า 3,000 ล้านบาทเยียวยาในอัตราเดียวกันทุกครัวเรือน
นี่ก็คือ 9,000 ก็ส่วน 9,000 ที่เยียวยานะฮะแบบเหมาใช่ไหมฮะส่วน
ค่ะ
10,000 บาทอย่างที่เรียนคุณผู้ชมก็คือเป็นค่าล้างดินโคลนนะฮะสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับโดยเงินค่าล้างดินและโคลนเนี่ยหลังละ 10,000 บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้รับความเห็นชอบครับจากกรมบัญชีกลางแล้วนะฮะทั้งนี้เนี่ยก็จะจ่ายให้กับบ้านเรือนของชาวบ้านที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือขั้นตอนเป็นยังไงฮะขั้นตอนในการเข้าไปดูแลพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ โดย ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะมีการไปสำรวจข้อมูลบ้านเรือนการล้างโคลนและดินในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งปภ.นะคะจะไปสำรวจบ้านที่เข้าไปทำความสะอาดเองหรือจะมีการจ้างทำเพื่อคำนวณค่าใช้จ่ายซึ่งก็สามารถเริ่มได้เลยเพราะว่าใช้เงินงบกลางงบทดลองผู้ประสบภัยที่ตั้งไว้ที่จังหวัดค่ะ
ครับผมแล้วก็เรื่องนี้ฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันนะฮะว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็จะดำเนินการแยกเป็นรายพื้นที่รายอำเภอที่ประสบภัยด้วยเชื่อมั่นครับว่าไม่มีครัวเรือนไหนที่ตกหล่นแต่กรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆ
ค่ะ
หากตกหล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาทวงสิทธิ์ได้ นี่คือการเยียวยานะครับช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยก็ต้องบอกว่าเต็มที่นะครับทั้งส่วนของภาครัฐเอง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ภาคเอกชนอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆก็ระดมทุกสรรพกำลังเพื่อช่วยเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน